ไข่เหรอ
มากินข้าวกันค่ะ
ลูกมันใหญ่เกิน
ไข่ต้ม แกงเผ็ด น้ำพริก พริกน้ำปลาค่ะ
อืม
สะเดา
ใครเปิดเพลง
วันนี้มีแกง อ้าว แล้วก็ต้มผักกินกับน้ำปลานั่นน่ะเหรอ ต้ม สะเดายอดแดง กะหล่ำปีจิ้มน้ำปลา จิ้มพริกน้ำปลาจริงๆ
กับข้าวแปลกๆกินได้อร่อยนะ มันไม่กินกับไข่อะ
ไข่ไม่ได้กินกับข้าวเอาไว้กินล้า
อืม
มากินข้าวกัน
เครื่องมันเสียเปล่าวะ
ยอดสะเดายอดแดง
ซ่านหมากม่วงมาแล้ว
ก้อยผักม่วง
ยำใบมะม่วงค่ะ ยำใบมะม่วงอ่อน เหมือนเลือดลู่เลยไหม พรุ่งนี้วันสงกรานต์
วันสงกรานต์กินผักคำใหญ่ใหญ่ เขาบอกมันหลงมันเขามันโหมันหลงใจ ใช่ ตอนนี้
เบิ่งเมื่อใดเรามีตาข้างเดียวเอง เบเบ้นะคะ พุ่งมาพุ่งมา
แจ้งบ่แจ้งบ่เอ้ยแจ้งบ่
มะม่วงเบา
สองคนที่อายก็ น้อง กินข้าวกำน้อยหน่อย เอาปลาทูทอดจำเจียวกะปิแล้วก็กินจุ่มกลมกลมแล้วก็กินข้าวเอามือเปิบข้าวกำน้อยหน่อย กิน
นึกใจปลาทูทอด ปลาทูทอดเท่าไหร่
<laughs> ติดใจปลาทูทอด เขาเอาดังทางเป้อเป้อมันอะ เคาะตุ๊ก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  แล้วก็เอาช้อน แกะล้วงแกะออกมาร้านขายข้าว ถ้าแกงก็ปอกง่ายง่ายฉันไปปอกเละ3 ลูกเลย รับผิดชอบแทบไม่ไหว รับผิดชอบด้วยการกิน นั่นไข่เป็ด
ปลาเล็บม่วงเติมข้าว
ไข่เป็ดอ่ะมันจืดมันไม่เค็ม มันไม่เค็มในตัวไข่ไก่นี่มันเค็มในตัว โอ๊ยมันเป็นอะไรไม่เอา
อ่ะ อ่ะฉันเอามาฝากหน่อยเดียว
โอ๊ยฉันอิ่มแล้ว
ไม่ฉันให้เธอน้อยหนึ่งนะเมื่อเช้า
ให้เขากินข้าวทำไมเยอะแยะอะเดี๋ยวเขาก็
ไม่ฉันจัดให้เขากินเท่านั้นแหละ
เธอก็กินเยอะ
กินเยอะ เจริญอาหาร
กินเลย
ยกนะยกนะ
เออไปเลย
อันนั้นก็ไข่ต้มเหรอ
อืม
โอ้มันสุกเกิน
ใช่ นี่แหละนี่แหละ ฉันไม่ชอบกินไข่
ดูนะคะ ป้าชอบกินไข่เหลือง ไข่แดง ไข่เหลืองไขมันมันเยอะเนี่ย
เขาไม่กินอ่ะ
แต่ต้มสุกขนาดนี้ก็น่าจะ
ไม่ ไข่ต้มสุกอย่างนี้ยมีประโยชน์
เข้าปากได้ไหมทีเนี้ย <laughs> อึ๊บ
<laughs> อืม
ดูน้ำพริกเขานะคะ
เคี้ยวสิ
พริกน้ำปลา
กินผักคำเป้งๆเลยเหรอ
กินง่ายในแบบของป้านะคะ ไม่น่าจะมีใคร กินด้วยได้แล้วแบบเนี้ย กะหล่ำปีจิ้มน้ำปลาจริงๆเลย นั่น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 เบเบ้นะคะ
นะครับ
พุ่งมายังกระบั้งไฟนะเบเบ้
ลูกเอ้ย
อ้าปากกว้างยังกระฮิปโป มากัดคนเนี่ย
ใบสะเดาแก่จ้
ปิ้งไฟดิ ลนไฟ มันกรอบไม่ใช่เหรอ
มัน กรอบเลยแหละ
มันกรอบไม่ใช่เหรอ
อืม
เหนียวเหมือนใบไม้ใบผักทั่วไปนะ
คิดถึงลุงทนาย
เห็นไหมคะ
ใต้มันแก่กว่านี้อีก
ป้าเล็บม่วงชอบกินสะเดาเป็นชีวิตจิตใจ นั่น
คุณชอบ ลุงทนายก็ชอบมั้งแต่เล็กแล้ว
กินด้วยไม่ได้หรอก มัน เอือน ต้องปิ้งไฟหน่อยนะ
ลุงทนายอยู่เลย
จ้า
ถึงว่าชอบใจอะ
เขาอยากกินที่มันขมๆอ่ะแล้วเขาซื้อที่พิษณุโลกไป มันกลายเป็นสะเดามันทั้งนั้นเลย ไม่กินเลย
ไม่ใช่ กินมันท้องอืดขึ้นมาจะเดามัน อ๋อ
<laughs> กินข้าวขยำไข่ แบบนั้นต้องป้อนน้องไม่ใช่เหรอ
อืม เอาน้ำ
ซ่อนตากล้องมาแหละ
ไม่ใช่น้ำปลานะน้ำปลาร้าต้ม
ไม่น่าล่ะ โตขึ้นมาต้องกินอย่างอื่น ไม่คล่องคอเท่าน้ำปลาร้าน่ะ
ไข่เป็ด
อันนี้ยำใบมะม่วงนะ อันนี้แกงป่า ผักสดผักลวกไข่ต้ม นี่ ดูน้ำพริกของป้านะคะ
อืม
ข้าวขยำไข่ต้ม ป้าอิ่มแล้วนะคะ วันนี้ไม่เปิดค่ะ
อืม
โอเค
อืม
คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ
มาอร่อยอร่อย
ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดติดตามให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ